<laughs> เซ็งอะไร บ่ต้องเบื่อต้องซิ่ง คาติลูกพี่ ติดเลยว่าป๋าเดช ไปไปไป เดินหน้าไป ติดเลยติ ดีดดีดป๋าดีด ลง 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 ติดถนนเลย ดีดดีด บ่ดีดบ่ ยกไปดิ พอ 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 ยกเลย จอดเข้าไป เข้าไป ไป อีก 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 บ่รถไถไหม มันบ่ออก ให้เราดีดไปเลย ดีดฝาท้ายเราไปเลยไหม มันบ่ออกเลย เข้ามาไหมป๋า บ่ออก ลง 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 ลงอีก ดีดฝาท้ายแล้วไหม เอาเข้ามาไป อีก พอ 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 เออ ดีดให้เราไหม ดีดฝาท้ายเราไหม พอ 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 ไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาใบมีดค้ำเอา
เราสิดีดไหม ดีดให้เรากันเดี๋ยว
มันต้องเอาใบมีดลง เป็นเฉียงครับ
พอ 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 ยกเลย เข้าเกียร์ไหมป๋า เข้าเกียร์ไปเลย เลย ไม่ ไปไหม ว่าไป โอ้ย หลุด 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 เอาไหม ไหม มันบ่ยัน ฝาท้ายมันบ่ยัน ดึงไปเลย ถอยไปเลย ถอยเลย ลง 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 เฮ็ดเล่นๆ คาอีหลีบัดนี้ ฝาท้ายมันบ่ยันเมื่อกี้นี่
ต้องเฉียงๆ จังหน่อย
เอาเข้ามาไหม
ต้องเฉียงๆ
แม่น ฝาท้ายมันบ่ยันเมื่อกี้ มันยกขึ้นบ่ยัน พอ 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 แล้วสิดันเตะ สิดันหรือสิดีด
เสียงดี
ดีดดีดตั้งเสียงใบมีดยังไง พอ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 ปากพอก็ไปใกล้โพด
โอ้หายหน้าเด้อ
<laughs> น่าได้ตี พอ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  ยกไปยก ยกยกยก ระวังมันตุลุยเด้อ ไหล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 บ่อยู่ดอกบ่อยู่ ได้ปะ มันบ่อยู่เองวะ เข้าทางไหนป่ะ เข้าทางไหน ดำลงไหม ดำลงมันก่อนนี่ พอพอพอ เออ มันลุยมันลุยมันมือไหม ไปยก ไปยกไปยก
ใส่มุมนั่นแหม่พอดี
มุมไหน
มาทางเตะรอเตะรอแล้ว
ไปเลยขึ้นรถเลย มันบ่ยันไหม
เดี๋ยวก็ยัน
ไปเดินหน้าไหมป้า บ่เอาขี้ดินเข้าบ่ ระวังมันลันเด้อ ระวังมันลันเด้อ เออมันโค้ขึ้นมา โอ้ย วันเฮ็ดเหรียญมันค่ายดีจนนี่ มันบ่ได้แล้วว่างลงกันลงเลยแล้ว เดี๋ยวไปโค้ขึ้นมาแม่นบอกแล้วไปพ่อไป หาพ่อไป บอกเลยไปโค้แม่นดันรถ ฮะ ถ้าอุ้มพ่อกับพ่อแม่นบ่
มันกะตั้งอยู่ที่ว่า เนี่ยบอกไปโก้ยางมาเลย
เอาไปโค้งมาเลย เปลี่ยนห้องงานเขาเลือกนะ ไปเลยไปเลยไปเขาเกียร์ไปเลย ไปดูไปดูยันไปดู โอ้ยบ่ไปดอกว่าเศร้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 า บ่ไปดอก ลงเลยลงเลย ลงเลย ลงเลยลงเลย แล้วรถไปโค้งลงมาอยู่ รถโค้งมาบาดเดียวเท่านั้นละ ไล่ต่อไป พอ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  พอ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  จะทำเป็นเล่นไปนะติดที่ดีเลย โยกไปเลย เร็วเร็วเร็ว ว้าเดี๋ยว ละ ไปพี่เถ่าแก้บอกพาไปพี่เลย เถ่าแก้บอกพาไปพี่เลยแล้วว่ะ
เดี๋ยวเราไปดิ
เออแล้วว่าพาไปเลยแล้วว่ะ
ไปมันก็ม้วนแล้วเดี๋ยว
เออบอกจะได้รถไปโคกสิมาอยู่นั่นแล้วว่ะ
ไปวัดนั่นว่าหาโลกเรียบร้อย
ปลูกอ้อยก็ไม่ได้เลยพี่น้องดินหึ่มแน่นี่ปลูกอ้อยปลูกมัน ค่อยดินแห้งก่อน
โอ้โห
อ๋อ
ไฟไปไหนเด้อไฟอ่ะ
<laughs> ไว้เด้อไฟเยสุไม่ดันทิมเบิดหลายที ไฟเอาไว้แต่ไฟท้ายเอาถิ่มไปเลยไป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  เออ ไป เอา เอ้ย เออ มันบ่พร้อมกัน แล้วพร้อมแล้วจัด
ขนาดทางนี้ว่ามันให้หน้าเลย
ให้นะ
เป็นให้หน้าที่น้ำขังกัน
น้ำหึ่มใส่กันเบิดเลย
ถามโก้
ยังบ่ยอมบ่เดี๋ยวนี้เฮ้ยยังบ่ยอมอยู่ไปไปไปปืนให้เราเนี่ย เออเออ เออพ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 อ รถแมคโครสิมาอยู่พอพอ อ่ะสโลเขียวมาซอยแล้ว ไม่ได้เด้มือที่ได้ขึ้นเลยได้บัดเนี่ย โอ้เสียงสูไหม กัดปวดปวดแต่ว่า ไปไม่ต้องเข้าเกียร์นะ ไปขวดยังดอกดันไม่รด ที่ไปขวดดินออกอยู่ วายโยยังมันมาต้นกล้วยดิ เฮ็ดคอยเถอะยอ ไปไป พอพอพอบอกน้องยกดำนะ ดินกูกี้นึงจะไปนำสิ แข้งทางแกเราก็นี้นะพี่น้องจบปิดงานแล้วปิดบ่อแล้ว มันวิ่งไม่ได้ดิ เกมโอเวอร์แล้ว คลิปนี้จบไปแค่นี้ก่อนนะครับนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ พี่แกแต่งทางกันง่ายบ่ เดี๋ยวไปที่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกัน นะ คลิปนี้สวัสดีครับ